เออ ดวงมันได้วะนี่
ไอ้ช่อน
เดินมาปุ๊บ เดินมาปุ๊บเจอเลยเนี่ยคันกองเลยเนี่ย พี่เดินอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> จนน้าคนหนึ่งใจถอดกลับไปแล้ว
นะอย่าลงไปเลย ผมไม่ได้ผมได้ตัวเดียวเอง วัดซาน
เฮ้ยเฮ้ยมันปลาอะไรเนี่ย
หักแท้
มันปลาอะไรเนี่ย
ตะกายจัดเลย <laughs> ไม่อยู่แล้ว มันจะหักของจริงแล้วรอบเนี้ย ไม่โดก็ช่อนแล้วผมว่าตรงนี้นี่
สูบแล้ว แต่อาณาเขตเนี้ยเขาว่ามันเป็นอาณาเขตเอ้ยโทษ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  โอ้โอ้โอ้
ไม่แต่ของมันน้อยพี่ตัวมันนิดเดียวเองเหยื่อนะ ผม ถ้าเป็นตองแปดค่อยว่าอยู่
อืม โอ้ มันคือหวานแท้
ไหน
เอายกมันขึ้นมาทีนี้
โอ้ติดตามยังไงแล้วเลย
ได้แล้วนี่
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
สูบ
โอ้โห
เจอบอส
โอ้ดูกล้องโชว์กล้องหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โหครับนานาครับ
โอ้ย
ปลาหยังก็บูหู
เวทหนึ่งสามนะครับนี่
โอ้ย
ลอกเวอร์พันนะฮะ ผู้ยินหนึ่งสามนะฮะ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้สภาพนี้ไม่มีหลุดอะ
เออ แต่ก็นั่นแหละระวังปลายคันแค่นั้นแหละ
ได้คิดว่าไอโดแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
กำไม่ได้เอาสายมาร้อยด้วย
เออนี่สายพี่
จะเดินมาเล่นเล่นเฉยๆนะเมื่อกี้ โอ้พี่เอาไงเนาะ
ร้อยก่อน ร้อยก่อน
ผมคิดว่าชโดเมื่อกี้ เพราะว่าส่วนมากมุดมุดแรงแรงชโด
ไม่ช่อนก็ชะโดแต่ถ้า
อืม
แต่ถ้าช่อนมันจะกระโดดก่อน ปลดเบ็ด
โอ้ยพี่เอ้ยเหนียวเลย นี่แต่ขอมันน้อยเพราะว่าเหยื่อตัวนี้มันตีหลุดบ่อย ไม่ค่อยอยู่
โอ้คอคอคอ
โอ้โห ของครับ
โอ้ ไหนดูตัวสิ เดินมาตามล่าตั้งนานนะนี่ไม่เจอนี่โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
โอ้ย
เนี่ยพี่ตะขอมัน
โปรโตซัวแดก